พี่น้องเอ้ย
ว่าได้อยู่ดอก
มันบ่ได้หนัก
เนาะได้เนาะ
ค่อยเอาเนี่ยแบกไปค่อย
ว่าสิข่อยสิเป็นผู้แบกได้เด้อ
ๆอย่าไปแบกขวางทางเลย ไปโอเคพี่น้องเนาะมานี่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อกับสาวบุญมาพี่น้องคือเก่าคือเดิมเนาะ มาเมื่อนี้ก็ อยู่ห้าน อย่างว่าสีเขาสิมาซื้อท่อ นี่ท่ออันนี้ สิแบกได้อยู่บ่
จังหวะเพียงเนาะ
มากับ
สบายดีเด้อ
ท่อนี่พี่น้องจะใส่เจ้าของห้านเพิ่นก็ได้เนาะ ไปเด้เจ๊อยู่ทางไหนเด้เนาะ เจ้าของห้านเพิ่น
ท่อไปต่อเติมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสิ
ทางห้องน้ำเพื่อนน้องใช่ไหม
แบบนี่พี่น้อง มาทางนี้เลยเด้อแม่ค้า เดี๋ยวสิไปหาทางแม่ค้าเพิ่นซะก่อนเนาะพี่น้องว่าเพิ่นขายเท่าใด เฮาก็มาฮอดทางห้านเพิ่นเนาะสิทักทายสบายดีเด้อเจ้โดย อันอยากถามมันราคาท่อนี่เท่าใดเนาะ
ตัวใหญ่130,000
130,000บ่โดยบ่ได้ลดราคาบ่
ราคาปกติแล้ว
โอ้โดยอันท่อโง่เด้อันต่อคอต่อ30,000บ่
ที่ร้อยแม่น
โอ้อันท่อใหญ่นี่เป็น130,000
130,000แม่น
โดยช่วงนี้เงินบาทเพิ่นขึ้นเนาะ
แม่นแม่น
โดย
515,000
อ๋อ1,100 515,000เพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเฮาสิเอาท่อหนึ่งเนาะ กับอันขอต่อขอหนึ่ง เฮาสิเอาไปต่อเติมพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิให้ทางอันเบาซีดึงลงมาได้บ่ โดยสิแบกได้บ่ได้บัดนี้เนาะ
ได้อยู่มันเบาๆนี่มัน
โอ้โดย ให้เบาซีเพิ่นดึงลงมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย4 เมตรได้บ่ซี <laughs> ดูทางบาซีเพิ่นกำลังดึงลงมา แบกได้บ่ <laughs> โอ้โดย ฮะ
เดี๋ยวจะแจ็คครับมา
โอ้บ่เป็นหยังคอยขับไป มันบ่ได้นักพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เดือแต่คอเพราะว่าเพิ่นสิเอาไปทางห้องน้ำเนาะไปโตเติมพี่น้องเอ้ยทางบ้านน้องสายไหมพุ่นแหละ เดี๋ยวให้เจ้าของห้านเพิ่นเอาท่อต่อมาให้ ภาษีบ่กินน้ำหยังบ่ บ่เอาหยังบ่ไปแม่ไปเอา
อยากมัน
บ่อยากบ่ ย่านว่าจะกินแบบสู้ซ่านะแบบพวกสปอนเซอร์ไปแม่ไปเอากินพอมีแห้งได้บ่ซีก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยว่านนี่ก็บ่ได้ไป
วานนี้บ่ได้ไปเมื่อวานนี้
<laughs> ใครแน่ล่ะบ่มื้อนี้
ก็ไข้กว่าวันนิดนึง
ใครก็ว่านี่กินหืดกินยาแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
โอ
กินกั้บมา
ย
พุ่นละฮอดเพิ่นก็สิกินใหม่
<laughs> กินยาอีกเนาะฮอดพุ่นกันเนาะโดยตอนนี้เฮาก็สิถ่าจ่ายเงินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย130,000พุ่นน่ะขอต่อก็30รวมแล้วก็เป็น160,000กีบเนาะว่าสิ
160,000พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเฮาก็สิจ่ายเพิ่นว่า
เงินกีบ
เงินบาทนี่เพิ่นไล่1,000 515,000เพิ่นน่ะเฮาก็สิเอาเงินบาทจ่ายเนาะ
โดย ประมาณ
โดย
แสนปลายนี่ก็ประมาณ300
160,000ก็ 300กับ10,000กีบก็320เนาะตกอยู่ 320โดย
กว่าบาท 320 340 20 บาทเขาเจ้าเพิ่นบ่ได้ไล่10,000เด้เจ้าไล่5,000บ่
โอ้แม่นบ่ โดยเนาะคันว่า20 บาทนี่ถึง10,000บ่
20 บาทเพิ่นได้ซุมื้อนี้ประมาณ6-7,000ประมาณนี้แหละบ่ฮอด10ซ้ำ
โอ้โดยเนาะ
20 บาท
คันว่าเงินใบน้อยเพิ่นสิไล่ต่ำเนาะคันใบใหญ่เพิ่นก็ไล่สูงโอเคบ่สิอ่ะเดี๋ยวสิเอาเงินไปจ่ายทั้งเพิ่นซะก่อน
โดย
เปิดแน่เบรกได้กิน เปิดแล้วบ่
แม่น
อันนี้กะอันโง่สิไปต่ออันนี้30,000กีบนะเดี๋ยวสิจ่ายเงินก่อนเด้อบ่สิ จ่ายเงินกะ
130,000 160,000 172,000ถึงนมกับน้ำ
โดย เฮาก็สิเอา เป็นเงินบาทจ่าย เพิ่นไล่515,000บ่แม่นบ่
แม่น
โดยเฮาก็เอาให้เพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็
ตอน
โดย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนซะก่อนเดี๋ยวจังสิจ่าย
จ่ายใบเดียวเนาะ
โดย
ได้หลายใบอันนี้
515,000
30กับ130,000กับ 12เป็น172,000
โดย โดย172,000เพราะว่าค่าท่อนี่มีแต่160,000เนาะเพราะว่าเฮาจะทั้งน้ำน้ำพอดีเป็น
แม่น
โดย
172,000
ตอนสอบไปแป๊บนึง
สิไปซื้อหยังต่ออีกเนาะบัด
ซื้อหยังอีกเพิ่มเติมอีกบ่
เดี๋ยวเอาซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าขาดเรืออีหยังอยู่พุ่นเฮาก็จังว่ากันใหม่เนาะ
โดย
โดย
อ๋อหาดใหญ่เนาะอันนี้
โอ้ขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกัน
โดย ไปบาซี ไปบาซี สิให้ข่อยว่าแบกคือเจ้าสิแบก
แล้วแต่เนาะ
เดี๋ยวก็เด้อลองจับเบิ่งเด้อ
ยาว4 เมตรพี่น้องเอ้ย
ว่าได้อยู่ดอกเนาะ
มันบ่ได้หนัก
เนาะได้เนาะข่อยแบกก็ได้บ่
ค่อยเอาเนี่ย แบกไปค่อยๆ
บาซีข่อยสิเป็นผู้แบกได้เด้อ
<laughs> อย่าไปแบกขวางทางเลย
บ่
<laughs>
นี่คือ
ไป
ถ่ายรูป
โอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ มีแต่สิไปพ้อกันอยู่บ้านน้องเสมัยพี่น้องกันเนาะ
โดยสิถ่ายรูปเอาน้ำเด้อบาซีตอนข่อยสิขี่พี่น้องเอ้ยเฮากะที่ซื้อท่อมาเฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานของน้องเสมัยเนาะ
โดย
ไปใส่เห็นแต่พ่อนั่งลูกไปทางใดเด้เนาะ
ลูกไปน้ำอาเลย
ว่า
ไปดี
โดยสบายดี <laughs> ไปน้ำอาบ่สายไหมนะอ้าวบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
เรื่องฝักมัน
โอ้เพิ่นพัก โอ้ยฮ้อนคือเก่าเนาะ
อยู่ว่าอยากปีใหม่เลย
ฮ้อนปีใหม่ฮ้อนก็ว่าคือฝนสิตก
โยมเข้าตกเลย
บ่
ปีใหม่ได้ตกนะ
<laughs> ปีใหม่แล้วจึงตกเอาตกก็อย่าเพิ่นแล้วก็เห็นอยากให้ตกอยู่มันฮ้อน
ฮ้อนดีเลย
เฮือนซานเพิ่นแล้วแล้วเนาะหางยังแต่อันนี้เนาะพอสมัย อันนี้
ยังพนัก
ไม่พนักเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ลูกติ้งเนี่ยลูกติ้ง
โอ้ลูกติ้งเนาะใส่นี่เนาะเพิ่นว่าหมาแมวขึ้นเพิ่นว่าหมาขึ้นแบ้ขึ้นบ่
โอ้มีแต่ห้อยแบ้
โอ้
ห้อยแบ้ห้อยหมา
เนาะเพิ่นอยากได้อันลูกติ่งนี่เนาะ
เหลือแค่เฮาขั้นมันก็บ่ขึ้นเนาะ
ขนาดนั้นนี่จักลูกนี่เนาะจังสุดนี่
จักแล้วตัวนี้ก็สิหลายลูกบ่พี่
10 20 30จังเนาะ
ในห้องนี่มันเจ็ดเป็นลูกผมว่า10ลูกให้เนาะ 3 เมตร
โอ้ที่ปานใดใส่นี่
ก็บ่ที่เราสิประมาณนี้
อ๋อแบบกันแบบว่าแบ้ก็ขึ้นมานอน
ขึ้นแล้วนี่แต่ห้อย
เวลาเฮาบ่อยู่บ่
แม่น
อ๋อ
ไก่ขึ้นมาขี่ใส่พวก
เวลาเฮาบ่อยู่ติ
แต่มีผนักขันมันก็บ่ขึ้นเฮาอัดแต่คันไดเนาะ
โดย แม่นถ้าว่ามีไม้พนักหรือว่าระเบียงเอ้ยลูกติ่งใส่เนาะเฮาอัดประตูไว้
มันก็บ่ขึ้น ลูกติ้งใช่ แต่บ่มีมันก็เต้นเลยแบ่บ่ย้านนี่
แม่นแบ้มันขึ้นมาได้ซ้ำนี่
บินกันเลยละแบ่น่ะตุดๆซั่นน่ะ
โดย น้องสายไหมก็บ่อยู่คือเก่ามาก็ได้พี่น้องเลย
ไปเอาน้ำมัน ไปแต่เช้าพู้น
โอ้โดย เดี๋ยวกันได้อยัง แบกมาแตะไกลเองได้บางสิให้ทางเบาสีเพิ่นผู้นี้มาสิจับกล้องให้เพิ่นผู้เด้อโทรกับพี่น้องแบกมาพากันซื้อแบกมาแต่ไกลเพิ่นเนาะมีทาง แม่เพิ่นทางแม่แมวเพิ่นให้ซื้อท่อมาถ้าเอ็ดทางห้องน้ำเพิ่นว่า
4 เมตรได้เนาะ
โดย4 เมตร 4 เมตรพุ่นน่ะแบกมาปะไกลเองได้บ่สี
โอ้ ยาว
ทางเนี้ย
แบกมาตั้งแต่ผู้มันมาพี่แบบว่า
แม่น
มีอัน
บัดแบกมาแต่ไกลบัดมาฮอดไปใกล้ๆก็มี
มันมาฮอดอยู่นี่บัด้
โอ ยโดย
มีท่อว่ะ
ป้าเอาให้เพิ่น จักสิได้ท่องูก็ได้ แบบเอาไปทั้งพุ่นละ
ไม่ใช่
ทั้งห้องน้ำพุ่นละให้เพิ่นแบกเอา
น้ำ
โดยทั้งท่อนกับผู้
นี้เนาะ วัดนี่30บ่
เอออันนี้30,000ตัวนี้งูนี่
อันนี้ 30,000ตัวนี้
ตัวนี้130,000
130,000บัดห่านใกล้นี่แสนหนึ่งวะ
มาท่านใกล้ผัดถึกซื้อมาแต่ไกลผัดแพงหรือว่าบอกคือกันบ่ข่อยว่า
เขาคิดไล่ค่าแบกมั้ง
อ๋อ <laughs> แล้วทั้งเทื่อน่าสิให้ข่อยพี่แลกค่าแบกเนาะผัดผู้ขายบ่เอา
ยันแมนอยู่
<laughs> สิให้ทางเพิ่นเอาไปพี่น้องเนาะเฮาก็มาฮอดแล
บัดห่านใกล้วัด 100,000บัดห่านไกลบัด้
วเด้อแม่เด้อได้ซื้อท่อมา
130,000
ว่าอยากแบ่งซื้อครึ่งหนึงแต่เพิ่นบ่ขาย
เขาบ่ขายให้บ่
บ่ ว่าสิขอซื้อจัก2 เมตรว่าบ่สิเนาะ
บ่คือแถวบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาน่ะ
แม่นบ้านเฮานี่ทางบ้านโคกนี่เอาเท่าใดเพิ่นก็ตัดให้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแล้วก็ขาย
แต่อันนี้เพิ่นบ่ตัดเพิ่นบ่แบ่งเพิ่นน่ะ นี่เด้ โดยพี่น้อง ทางบ้านข่อยนั่นเพิ่นตัดขายได้เฮาจากได้เม็ดหนึ่ง2 เม็ดเพิ่นก็ขายแม่น
เออได้
เพิ่นตัดขายเด้อยู่ในบ้าน
ชื่อ ชิโน่บ่นี่น่ะ
ฮะ
จะใช่บ่
แม่นขออนุญาตเด้อถือเกิบขึ้นเทิงเฮือนอ่ะ
เออ
สบายดีเด้อ
โดยเนาะ
สบายดี
เลย
ใช้สิฟังนู้นบนนี่นะห้องน้ำบ่นี่
แม่น
โอ้ข่อยคิดว่าเจ้าสิเฮ็ดทั้งพี่ได้นี่เฮ็ดห้องน้ำนี่
เช้าอยู่นี้
โอ้สิเฮ็ดอยู่นี่
ประตูให้ประตูให้ประตู
โอ้ ประตูเด้ขึ้นพี่
นี่
อ๋อประตูเพิ่นเฮ็ดขึ้นนี่เด้เนี่ยเพิ่นน่ะ โอ
ทางนั้นประตูห้องครั้วทางนั้น
โอ้ทางนี้ประตูห้องครัว
นี่ตัวนั้น
โอ้
เพิ่นมาชื่อกันเด้
โดย
เดี๋ยวคอยจะไปเจาะใส่หันมัน
โอ
เมื่อกี้เขาก็จะเอาชื่อนี้
้ โอ้เจาะไม้บ่นะ
เจาะใหม่จะมาพิมพ์บล็อกอยู่
โอ้ นี่
พิมพ์ตัวเทคาน
เป็นได้บล็อกสิพ่ออยู่บ่เฮ็ดห้องน้ำอันนี้
พ่ออยู่หรอก
พวกแห่พวกทรายได้พอบ่
พ่อ
อ่ะนี่ไม่นะ
พ่อ
ฮะ
พ่อพ่อ
กะพอบ่แห่ทราย
ใช่แห่คือบ่เท่านี้ว่าสิพ่อบ่
เออ
เขาปูแต่นี่ชื่อแห่เขาก็
แห่ อ๋อ
แต่พ่ออยู่เขากวดเอา
แบบว่าแห่ทรายนี่พ่อเนาะทางแม่เพิ่นก็ให้ถามอยู่โดยทั้งแห่ทรายกับพ่อเพิ่นว่าแม่เอ้ย
ทรายกับพ่อ พ่ออยู่พ่อมันยังลายได้ทรายเขาเรือเพื่อน
โดยถ้าขาดเรือหยังกะนั่นเนาะทรายยังลายผู้
นี่
แห่ก็สิพ่อเพิ่นสิต้อมเข้าเนาะ
นี่เอาตัวพุ่นกองนะเอาของพ่อ
อ๋อทางพุ่นก็ยังมีผู้ทางตนาเฮือนน้องสาวเพิ่น
ของพ่อเลย
พอพ่อเนาะ
น่าสิพ่อเนาะแห่ซ้าย
พ่อพ่อ
โดย เพิ่นก็ เอาก่อเฮือนครัวเฮือนหยังขึ้นเจ้าบ่ได้ใส่ช่องหลอกช่องลมบ่
ใช่ใช่
ใช้ใส่
30ก้อน
ทางนั้นเลยเนาะ
ช่องลม
อยู่ทางนั้น
อ๋อเพิ่นใส่ช่องลมเอามี
ช่องลมยังทรงเลย
30 ก้อน
ครบเบิดแล้วแม่เนาะ
ตัวนี้ที่เทคานทับใส่ช่องร่มขึ้นมัน
อ๋อสิเทคานทับเล็กหลามีเบิดแล้วบ่
เล็กเดียวยังบุพ่อยังพอชื่อว่ามัน10 เซนยังเหลือ 2 เซน
อ๋อ เล็กเพิ่นยังเหลือสองเส้นว่า
เด็กนี่น่ะสิบ่พอเนาะเด็กเนาะ
พ่อ
โดยคันบ่พอก็ ดึงมาใส่เอาแล้วก็ไปจ่ายน้ำหลังก็ได้ <laughs> เพิ่นให้เซ็นอยู่บ่
จังว่าได้เป็น
โอ้โดยบ่ได้เฮ็ดบ่ซะมื้อนี้
ตอนนี้
มื้อนี้ว่ายังแดดอยู่
อ๋อเดด
ถ้าจะหัวท่อเนี่ยนี่ มาเขาเอาดินเข้าซะก่อน
อ๋อเอาท่อมาเลยเอาขี้ดินถมบัดนี้
ก่อตัวนี้ขึ้นช่องก้อนนี่อ้อมเบิดแล้วเขาจะเอาดินเข้ามาถม
อ๋อ เจ้าเฮ็ดเองบ่นี่นะ
เฮ็ดเองก็ก่อเอง
โอ้เฮ็ดเองแล้วมันจังบ่ได้เสียเงินเนาะคอยเฮ็ดไปเฮาเฮ็
เฮ็ดเองก็ดีคือ
มันบ่มี
ดได้อยู่
กันเนาะ
เงินจ้างสร้างเลย
โด <laughs> มีเงินจ้างสร้าง
ก็เฮ็ดไปนี่นะเนาะ
<laughs> คอยเฮ็ดไปเฮาเองก็บ่ได้มีเวียกเนาะ
นี่แหละล่ะ
โดยเฮ็ดไป
อยู่ แต่ละมื้อเราก็
บัดพอว่างพอมาซอย
อ๋อพ่อเจ้าบ่มาเฮ็ดนำน่ะ
แม่น
อ๋อพ่อเพิ่นก็
ท่ออันท่อนี่มันได้ตัดสองท่อนเลยเนาะ
ไปตัดสองหัว
โอ้เก็บไว้เก็บไว้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่
ตัวนี้เอาอาเมียน
แม่น
ไว้บ่เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ
แม่งเทื่อมีแนวเฮ็ด
เขาต่อฉันก็ได้ต่อฉันทอนฉันได้เขาเจาะ
โอ้
โดย
โดย
เขาเจาะลวงกันแล้ววะ
เจาะรวมกัน
เขาเอาซบต่อ
แม่น
ท่อ
เขาก็ออกเมียน
โดยแม่น
ท่อก็มีแต่เราก็เทอันนั้นเนาะมันคือมัน
แม่นพวกปูนพวกหยังกะพออยู่บ่ยังจักสอบปูน
อยากบางได้เลย
ปูนยังเก้าศอก
อ๋อ กะพอบ่กะพอ
บุพอ บุพอแล้วบ่พอ
โอ้บ่พอกะ
พอเขาตัวเขาฉาบนี่ฮะ
พอเราสิสาบอีกเนาะทั้งสาบทั้งก่อบัดนี้
อ๋อบ่เฮาก่อขึ้นซะก่อนมันบ่พอหยังกะคอยว่ากันเทื่อ
เอาบุพอยังว่ากันนั้นนี่ฉาบทำพอแล้วปูน10 ศอก
อ๋อโดย
บัดมาก่อห้องน้ำอีกเนาะ
เพื่อสาบทั้งเฮือนครัวอีกเนาะ
แม่น
ก่อขึ้นซะก่อน
ตัวเขาเทพื้นนี่บุพอ
บ่พอ
โดยยังปูนเก้าศอก
ยังเก้าศอกยังค่อยใช้
บัดมา
อ๋
ศอก
เทพื้นอีกสาบอีกก่ออีกเนาะ
อ
เทพื้นนี่ก็มีแต่สองศอกหรือสามศอก
โดย โอ้คันเทพื้นนี่ประมาณสองศอกบ่
แม่น สองศอกนี่
เออหาลองเฮ็ดเบิ่งก่อนมันเบิดแล้วก็จังสั่งมาใหม่อีกเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่แต่ว่าแห่ทรายเพิ่นนี่สิพออยู่เพิ่นว่า
ให้ซ้ายนี่พอให้ซ้ายนี่
อืมพอเจ้ากระต้อมขึ้นไว้น้ำมันเจินเด้
กดขึ้นแล้วมันก็
อ๋อนี่นะฮะกระต้อมขึ้นแห่เพิ่นพออยู่เพิ่นว่า
มันก็บ่ได้เนาะเขาช่วยก็นี่ใหญ่
ทางแม่เพิ่นก็ให้ถามมานะว่าแห่ทราย
ลาอันนี้ก็แตกเลยเนาะ
นี่พออยู่
โดย
ใช่เอาอย่างหลายเรือเพื่อใช่เนาะ
แม่นเจ้าก็
ใช่นี่เกลืออยู่ทางนี้
<laughs> เจ้าก็ต้อมขึ้นไว้มันจังคัก ทางเฮยังหลายอยู่เนาะเพราะว่ามันเจิน
ตรวจ ขึ้นเนาะ
แล้วก็ยังมีอยู่ทางหน้าบ้านอีกเนาะ
แม่น
อ๋อ
เรื่องตัวนี้กันบอกพ่ออยู่ว่าพ่อว่าจะว่า
พออยู่ดอกบอกยังบักหลายหนึงพี่
บอก400
ไว้พอเพราะว่าเจ้าสิเอาขึ้นสูงทำได้ค่ะ
พออยู่ เพราะห้องน้ำก็
เออ
ก็คือไม่สูงมาได้ว่าห้องน้ำก็
แม่นเอาขึ้นเพียงนี่อะสิเฮ็ดหลังคาบ่หรือว่าแนวใด
ของเราที่ราคาที่เนาะ
เฮ็ดกระเดิบลงบ่อ๋อประมาณ5แผ่นสังกะสีเนาะ
ถูกจังสี
อ๋อสังกะสีเพิ่นผู้มากเอาเฮือนเก่าบ่
ไอ้ล่าง
อ๋อสังกะสีเพิ่นสิมากเอาทางเฮือนเก่ามาแม่นหั้นแหละเอาไว้
ตั้งเรื่องเขาที่
มากลงมาเฮ็ดเนาะ
ตัวนี้ช่องลมตัวนี้
อ๋อ
30ก้อนผม
โอ้สิใส่นี่บ่
ใส่บนนี้แหละ
ถึงเนาะช่องลม
อ๋อ
เพราะใส่ช่องลม30ก้อนเนาะ
พอ
พอ
สิเบ็ดใส่ลายนกสิรอดเข้า
ก่อเองเนี่ยเอามา
<laughs> โอ้ก็เองก็ดีคือกันนี่เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่
เดี๋ยวเยอะ
ก็เองก็ดีแบบนึงเวลาเรา
แม่น
มันจะบ่ยากเบิ่งงบอีกเนาะประหยัดงบอีก
แม่นประหยัดไปนำแบบอีกอย่างเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้เฮาก็อยู่ซื่อ
ก็ขึ้นเล็กน้อย
มันช้าเฮาแล้วเฮา
ๆซ่าก็คอยเฮ็ดไปเอ้าเจ้าอยู่สิเจ้าก็ก่อขึ้นแล้วแหละนี่หยังก็เอามาเลยเด้
มือสองสามก้อนเนาะ
ได้มือละแถวสองแถวก็เอาละ
แม่นแม่นแม่น
มือมันบ่พอมือดอก
สิเทคาน
ตัวนี้จ้างเพิ่นเลย
อ๋อจ้างเพิ่นแล้วเจ้าก่อขึ้นเองกายฮะ
แม่น
เอ๊ะเฮ็ดเป็นอยู่เฮ็ดเอาและรอสร้าง สร้างบัดไปหลายทาง
บ่มีงบเนาะ
แม่นเฮาบ่มีงบเด้คันสิจ้างสร้างก็ได้
งบบัด บ่หลายแน่
นี่น้ำบาเตียงเพิ่นบ่มา
โอ้แบบว่าบ่าวเตียงเพิ่นยังบ่แล้วเวียกเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ยังบวชอยู่วัดพู้นเด้
แล้วข้าวเรียกเพิ่นเลย บ่บ่อ่านจ้างเลยเนาะ
เออบ่เป็นหยังเฮาก็เจ้าก็เฮ็ดไปท่า
เฮ็ดไปเรื่อยนะเนาะ
แม่น
เรื่อยๆนะ
เฮ็ดท่าเพิ่น
เฮ็ดท่าบ่าวเตียงออกมาเนาะ
คือห้องน้ำก็ค่อยก่อขึ้นห้องน้ำก็เนาะ
ตอนเพิ่นมา
แม่นห้องน้ำก็ค่อยเฮ็ดได้มื้อละเล็กละน้อย
เล็กเทื่อน้อย
พอได้ตั้งหัวช่วงนี่บ่เป็น
ตั้งผู้ชมบ่เป็น
หัวช่วง บ่เป็นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
หาผู้เพิ่นตั้งเป็นมาตั้งให้พอได้ซะ
จังหวะที่ถามมัน
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
จักเล่ข้อยก็ยังบ่ฮู้คือกันว่า
ถามมึงข้างสร้างมันคันว่าสร้างเฮ็ดเรือนได้อย่างนี้สิตั้งเป็นดอกแต่ละคน
<laughs> เออ แม่น
สิไปถามจ้างเขาแล้ว
หาเอาได้ก็จ้างน้ำแสนน้ำใด
โดย อ๋อเบิ่งทางนี้กะทางสบุญกะสิมาเรียบเบิ่งทางหน้าต่างเพิ่นเนาะเฮาก็ได้สั่งผ้าม่านแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้นี่เด้อพี่น้องหน้าต่างเพิ่น หน้าต่างก็รวมเบิดแล้วก็ มีอยู่ ห้าปล่อง พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สั่งผ้าม่านแล้วเนาะแต่ว่าเหล็กกันขโมยอย่างนี้ยังบ่ได้สั่ง พี่น้องเอ้ยหากก็สั่งแต่ผ้าม่านอาจสิหลายมื้อเพิ่นสิมา เนี่ย
เลยติดเนาะ
ได้จิกจะมันซึมเด้
นี่เด้อ
เอาเลยติดอ้อมเมียนเบิดเนาะ
แม่นปูนได้มาติด
แม่น แล้วก็กอยจิกเอา
จิกเอา
ติดแล้วโต๊ะนี่ก็สิทมตัวนี้
สามทอน เอาจากถมพอดีได้ถมลงเทื่อเล็กเทื่อน้อยมันจังเจ็บ
เออฝนตกเขาแล้วหดน้ำเรื่อย
แม่นแม่น
พอหดน้ำมันหยังมันจะแก่
พอดีห้องน้ำออกมาพี่เฮ็ดอยู่ในเฮือนผัด
พอดีเบิดเลือ
มันแคบ
เจ้าเด้
ดินค่ะ
แม่น
ผมพากับผู้บ่ได้
พอดีสุดแลนเด้เนาะ
นี่
<laughs>
พอดีได้ยากแล้วเดียวอ่ะ
เบิ่งเด้อขึ้นทางเทิงก่อนบัดนี้สิมาเลาะเบิ่งบ่อนตู้เพิ่นก่อนบ่
บริสุทธิ์เลนเนี่ยเนาะ
โอ
เบิดเลยบัด้นี้
เตอ
เบิดเลย
หมุงเตาเพิ่นก็บ่หาแนวมาห้อง
เนาะ
ล็อกแล้วบ่นี่
หลอกบัวไทยก็ได้ไทยให้เลย
อ๋อว่าสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นตู้ตั้งเพิ่นจัดเป็นระเบียบแล้วบ่
ละพี่น้องเลยเนาะ
ที่แรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดลงนี้ว่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นประตูห้องน้ำเพิ่นว่า เนาะเพิ่นสิเฮ็ดประตูห้องน้ำขึ้นมาบ่อนนี้ เพิ่นก็เลยทุบบ่อนนี้ออกเปลี่ยนประตูเฮือนครัวลงทางนี้เพิ่นว่า
เป็นประตู ครัวบัดนี้ลงไปเลยบัดนี้
โดยห้องน้ำไปทางนั้นถือว่าทางนี้นี่แม่นปิดเนาะ
โดยแม่
เพิ่นสิปิดบ่อนนี้แม่นบ่ โอ้เบิ่งสิได้เด้ ใส่มีหยังเฮียนแน่
ยังไม่เอาเข่ายังไม่ได้ปัดซ้ำ
คือบ่เอาหยังเข้า
เมื่อไหร่พระเจ้าเข้าไปก่อน
ข่อย
หาเห็นไปเห็นคดอยู่ได้โอ้ยที่ฮักเลย
หยัง
ใส่ไหมนะ <laughs> โอ้ยมืดแท้นี่
นั่นสบาย
คันว่าบ่อยากไว้นี่ก็เอาเข้าไว้ในห้องก็ได้ตู้นี่ก็
เอาไว้นี่ คันห้องตัวนี้มันบ่มีหยังเนาะ
แม่น ถ้าว่าห้องนี้บ่มีหยังข่อยว่าเอาเข้าไว้ในห้องก็ดีคือกันนะ
บอกว่า เพิ่นว่าให้มาขันให้มาอัดปล่องบ่อัดก็ได้เนาะ
ไผขัง
นี่
โอ้แม่บ่เพิ่นให้ขังเป็น
บ่ให้มันร่วงเลยนะ
โอ้แบบบ่ให้ประตูร่วงกันบ่
มันบ่เป็นหยังครับบ่ได้เอาประตูอัดทางเราประตูห้องครัวเนาะ
อ๋อ
โดย
เพิ่นว่ามันเซิงกันบ่ประตูเซิงกัน
เนาะ แม่นบ่ให้มันเชิงกัน
แล้วให้
แล้วก็ก่อนอัดมันก็บ่เชิงเนาะ มันก็บ่
แม่นแน่
บ่เชิง
โดยเพิ่นก็ว่าแม่นอยู่ประตูตรงกันก็อาจสิบ่ดีเนาะคือเพิ่นว่ามันก็บ่ได้
ปิด
ว่า
ตรงปานใดนี่
ตัวบ่ตรงมันจะเดียงอยู่
กับประตูมันก็เสลียงอยู่มันบ่ค่อยตรงปานใดดอก
โดย เพราะว่าพี่เนาะนี่มันเซิงนี่เนาะ
แบบนี้ แน่มันทะลุกันนะ
อ๋อโดยแม่เพิ่นอยากให้มาขังนี่บ่
นี่
ก็
เพราะว่าบ่ขังแล้วเวลาก่อมันครัวมันก็อัดเนาะ
แม่น
โดย
บางทีมันก็แนมเห็น
เพิ่นว่ามาตั้งอยู่นี่บ่
โอ้แม่ทั้งแม่เพิ่นอยากให้ตั้งไว้นี้เพิ่นว่าเพิ่นอยาก
มันว่าจ้อเนาะบัดนี้
โจ้
ให้กั้นแต่มันสิแคบบ่
แค่เขาอยู่
แคบได้เวลาแขกคนมาเนาะ
อ๋อ โดย
เมื่อบ่เนาะ
แขกคนมานี่แม่นบ่มีบ่นั่งเลย
เขาอัดมันให้ครัวมันก็บ่ร่วงเลยเนาะ
อ๋อเพราะว่าเพิ่นสิอัดเรือนครัวเนาะเพราะว่าตอนนั้นว่าสิจงหรือมันสิเป็นประตูซ่องใช่กัน
นี่ เขาก็ไปเฮ็ดประตูออกข้างๆนั่น
อืม
มันก็ล็อกกันหัน
มันก็แล้วแหละบัดนี้เนาะ
มันก็ได้หันแล้ว
โดย
คันว่าตู้ก็เอาเข้าไว้ในเรือนก็ได้เนาะมันก็คักอยู่
ตู้มันอยู่ในเฮือนที่ด่วน
นี่เขาไว้ในเรือนแล้วแต่มื้อนั้นแต่ว่า เครื่องเจ้าก็เอาออกมาไว้ตู้พี่แล้วมันจังเป็นพู้
คือแบบว่า
ยังสิปัดอยู่
อืม ถ้าใจข่อยนี่คันเป็นข่อยข่อยสิเอาเข้าไว้ในห้องพู้นแหละ
ยังสิปัด
เอ้อเพิ่นดีใจแล้วติเพิ่นได้ตู้ติ
ใจให้นอนเลี้ยงบ่นอนเมื่อคืน
โอ้ ขออนุญาตย่างค่ะเพิ่น
พี่น้องเนาะ
<laughs> ประตูเพิ่นก็ได้สั่งแล้วอันผ้าม่านเนาะแต่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมามื้อใดแต่ว่า
ถ้าสร้างมาแต่ไทยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โดยสั่งมาแต่ไทยเนาะทางแม่เพิ่นอัน
ไกลเนาะ
สั่งมาแล้ว แต่ว่าอันกันขโมยนี่ยังบ่ได้ สั่ง
อัน
แล้วก็สิสั่งตอนนั้นไปถามเพิ่นแล้วนั้น
ประตูเล็กนี่บ่
1,500อันหนึงน่ะ
ปอง
โป่งเดียวอยู่บ่นี่
แม่นปองเดียวนี่1,500หรือว่าเป็นปองคู่ที่บอกอัน
ปองนี่ปัญหาว่าอะไรกันเนาะ
เจ้าลองแทกให้ข่อยนี่เด้อเดี๋ยวข่อยสิเอาเมื่อแม่นเจ้าแทกว่าซัวมันนี่เทื่อเพิ่นถามหั้นนะ
บ่ นี่บ่
สิให้ทางเพิ่นแทกให้เนาะเฮาสิได้ไปสั่งทางห้านเพิ่น
เอาแม่นมาแทกด้วยเท่าไหร่
โดยให้เจ้าแทกทั้งสั้นทั้งยาวเลยเนาะ
แม็กชิป
อันคันเพิ่นใส่อันลวดเพิ่นใส่เหล็กนี่เพิ่นต้องใส่ทั้งในบนนี่บ่แม่นบ่ ให้บาซีจับอันกล้องให้นำก่อน
48เส้นเลย
นี่เฮาต้องเทศนี่ได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นต้องเฮ็ดซี่เนาะบาซีเนาะเพิ่นต้องตอกเหล็กตะปูเข้าข้างในแบบนี้ได้พอนะ
โดย ต้องเทข้างในเนาะ
แม่นี่เพิ่นสิตอกใส่แบบนี้เนาะ
48 เส้น
โดย
เรื่องเพิ่นเฮ็ดกวมสิบอกกับผู้เนาะถามเบิ่งแม่เพิ่นเพิ่น
บ่กวงแล้ว
บ่เฮ็ด
สิให้กวมแบบใดหรือว่าใส่เป็นบานสิบ่
ปกติก็ใช้เป็นวานเอา
โดย
ห้องหนึ่ง48เส้นมัน
ของหนึ่ง48เส้นบ่มันก็ยาวเด้ค่ะ
ยาวเท่าใด
เอาตรงเป๊ะเด้
98
98
ยาว98
สำคัญว่าเจ้าจดใส่กระดาษให้ข่อยแหน่เด้อ
เช็ด
ส่ำกันเบิดนั่นแหละเนาะประตู
แล้วเจ้าข่อยได้ไปข่อยสิสั่งพวกเล็กอะนะแล้วเฮาก็สิได้แจ้งให้แม่เพิ่นฮู้นำ
โดย
98 48เนาะ
เนาะ การขโมยเพิ่นน่ะเพื่อว่ายามร้อนยามหนาวยามบ่สิเพิ่นเปิดหน้าต่างเพิ่นว่า
โดย
มันสิมีได้นะขโมยเนาะ
มีแหล้วเนาะมันก็เว้าบ่ได้เรื่องขโมยนี่
หาก คันว่าล็อกอีหลีก็มันบ่ค่อยมีดอกส่วนมาก <laughs>
มันบ่มีนะเนี่ยขโมย
โอ้เบิ่งหม้อหุงข้าวเพิ่นกันนี่ไว้พื้นตู้นี่ก็ได้โอ้ยบ่ลมเนาะ
บ่ลง
เอ้ยบ่ลมนะ ตู้เพิ่นบ่ลม โดยนี่มัน
48บ่
อ้าว
สี่
48บ่กี้นี่สิให้ทางเพิ่นจด
สี่สิบแปดเซนบ่
รายละเอียดของประตูเพิ่นเนาะเพื่อว่าสิได้สั่งทางเล็กเนาะ ตอนนี้ให้พอน้องสายไหมจดอยู่น้องสายไหมก็บ่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย
เพิ่น
ตัวนี้ 48
ไปไส
ไปน้ำอาเพิ่นว่า
อืมโดย
โดย
ตัวนี้คือมัน
ทางเพิ่นก็จัดแหละเอาอันนี้ไว้ให้สายไหมซื้อหมากไม้
เออขอบใจขอบใจ
ซื้อหมากไม้มานำเป็นโทเป็นหยังก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
มีของงอเรียบร้อยเนาะ
โดยมีของงอเรียบร้อย30,000ได้ของงอนี่ก็ได้
มันสิบ่
ฮะ
ใหญ่กว่าหัวส้วมบ่
หมูใหญ่ดอกเพิ่น
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
เบิ่งบ่ค่อยจะเอาแล้วมาเบิ่งเด้อ
เฮ็ดมาพอแห้งอะเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็1,000 บาทบ่
1,000 บาทสีขาวบ่คันสีอื่นมันพันปลายบ่
โดย อ๋อ
แม่นคัน
มันไปต่างกันนะสีนี่ว่าแพงนำสี
แม่น โดย
แม่นเพราะว่าสีขาว
ขาวสะอาดบ่มันถือว่า
มันจะถูกอยู่ มันว่าสะอาดมันก็
โดยเนาะ
คันเรารักษาบ่ได้ก็สิเปื้อนไวเดะสีขาวนี่
โดยก็ได้ท่อไปที่เรียบร้อยคันว่าซื้อเครื่องหนึงได้ก็ยังว่าตัดซื้อเขาหรือบ่แบ่งขายเนาะ
มันบ่คือแถวบ้านเนาะแถวบ้านน่ะเขาเจ้ามาตัดขาย
เฮาก็ โดยบ่คือแถวบ้านเฮาเด้
อยากได้เท่าใดก็ได้
แถวบ้านข่อยนี่ซื้อเท่าใดเขาก็ตัดขาย
เป็นเม็ดชื่อเป็นเม็ดขายเป็นเม็ดบ่
แม่น
ขายเฮาซื้อแมตหนึงเขาก็ขายเนาะอยู่บ้านเฮา
นี่บ่ขายเนาะ
เพิ่นบ่ขายเพราะว่า
คือว่า
โดย
เราย้านมีคนมาซื้อต่ออีกบ่
แม่น
มันขาดๆเขินๆเนาะ
บ้านเฮาเขามักซื้อเพราะว่าเอาไปใส่คันเทให้คันเทหน้าเนาะว่าสิ
โดย
คันฮู้
โดย
ตะกี้โอ้ยท่อบักหลายเนาะเป็นอ้อยน่ะ คนละนาไปสิไปฮู้ว่าสิได้เฮือนอยู่เฮ็ดห้องน้ำนี่
อืม อืม วันนี้
โทษนะเป็นอ้อยบ่
มันคือฝันแน่บัดนี้เนาะ
โอ้เป็นอ้อยหลายเลย ซำนี้มันทางนาเลย
ซุมื้อนี้มันก็อยากบางไปแล้วเนาะท่อซุมื้อนี้
โดย
มันเบิดแล้ว มันเบิดยาง
บ่คือแต่กี้เนาะ
โดย
แต่กี้นี่ทั้งนาทั้ง
ทั้งหนาทั้งทนในงัวเหยียบก็บ่แตก
ทน ปัจจุบันนี้อยากบางบ่ได้
บาง
อ่ะจังใดกะสิมาจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะบ่สีเพราะว่าก็โดนแล้วเนาะพอน้องสมัยเพราะว่าน้องสมัยก็บ่อยู่จังใดสุดท้ายก็ให้เจ้าขอบคุญขอบคุณไปทางแม่แมวเพิ่นเด้อ
โดย โดย สาธุบุญคุณเด้อแม่แมวที่พาเงินมาให้สบุญเนาะชื่อ
โดย โดย
ท่อกับอันนี้ของโง่ให้ขอให้อยู่ดีมีแฮง
โดย โดยก็ยังมีหลายอันหลายแนวโดย
ให้ร่ำให้รวย
ได้มาครบเนาะ
ให้โชคให้มาน
โดย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุ
โดย โดยเนาะ
ซื้อมาให้ก็ให้มาให้กันเลยเนาะ
โดยคือกันเนาะเจ้าก็คือกันโดยเนาะเพิ่นซื้อให้แล้วเฮาก็บ่ระบัดพัดสีเอาเนาะ
ให้เฮงเฮงเฮง โดยโดย
มีหยังคือกันทำให้เอาเป็นตู้เป็นหยังก็
รักษาเอาได้เนาะ
รักษาเอาเฮือนซานเฮาก็ได้
แล้วเจ้าของเพิ่นเข้าเว้ยมันนอนคดอยู่ในตู้
เออ <laughs> บ่
ไปเข้านอนอยู่ในตู้บ่
โดยเนาะเพิ่นก็ขอบคุณไปทางแม่ๆเนาะอ่ะจังใดก็ค่อยขอลาครับก่อนเด้อ
ในหน่วยนี่ โดยโดยสบายดี
โดยสบายดี
ก็แบบนี้ได้บ่
โดยเนาะเฮาก็ได้ซื้อโทรซื้อหยังมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่เนาะ
แล้วมันบ่ฮอดนี่แล้วก็เอาเชือกใส่ แล้วมันเกี่ยงกันนี้
ทางแม่แมวเฮาสิได้
พอมันหน้ามันเกี่ยงลงไป
มอบหมายให้ทางสบุญเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะสบุญก็
เอาผมมีทำนี้
ขอขอบบุญขอบคุณไปทางแม่แมวเด้อที่ไว้วางใจสบุญเนาะที่ว่าให้ลูกได้เป็นสะพานบุญมื้อนี้สบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆเนาะแม่ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อแม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้
เลย
แม่สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี นี่เพิ่นก็อยากได้ทางอันนี้ก็อยากได้เพิ่นนะมันหยังก็มัน เบ้ก็ขึ้นมาก็ขึ้นเพิ่นเนาะแม่เนาะ สุดท้ายนี่ลูกก็บ่มีหยังหลายมีแต่ขอขอบบุญขอบคุณไปทางแม่แมวที่อยู่ทางประเทศเยอรมันเนาะที่ว่าให้เฮาได้มาเป็นสะพานบุญมื้อนี้ลูกก็บ่มีหยังหลายขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่แมวเนาะที่เมตตาสงสารทางน้องสายไหมเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้แล้วก็ซื้อเครื่องต่อเติมออกมาเนาะเป็นห้องน้ำห้องในก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆจึงใดก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะแม่แมวเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อแม่เด้อขอให้แม่คิดเงินให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองแม่ให้มาสำใดก็ขอให้กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะขอให้แม่หายเจ็บหายจนหายโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุขคนเนาะที่ติดตามเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้สบุญกะลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี